เกษียณอายุราชการ ได้เงินก้อน ลงทุนอะไรดี สวัสดีครับเพื่อนๆครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับต้อง สวัสดีนะครับเพื่อนข้าราชการ ที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายน นะครับเหลืออีก 10 วันนะครับเหลืออีก 10 วันนะครับหรือว่าอีก 7 วันทำการนะครับท่านก็จะเกษียณอายุราชการนะครับ หลังจากวันที่ 30 กันยายนนะครับ เพื่อนข้าราชการนะครับที่เกษียณอายุราชการก็จะได้เงินมาก้อนหนึ่งนะครับหลายคนก็เริ่มคิดนะครับว่าเงินที่ได้นะครับ ท่านจะเอาไปลงทุนอะไร นะครับหลายคนก็อาจจะได้เงินก้อนมาไม่ว่าจะเป็นเงินกบขนะครับเงินบำเหน็จตกทอด อย่างนี้เป็นต้นนะครับท่านก็จัดสรรปันส่วนให้ดีครับไม่ว่าจะอะไรครับใช้หนี้นะครับหลายคนที่อาจจะยังมีหนี้มีสินนะครับมีหนี้กับสหกรณ์ออมทรัพย์มีหนี้กับสถาบันการเงินผ่อนบ้านผ่อนรถท่านก็นะครับได้เงินก้อนนะครับมาก็ลองจัดสรรปันส่วนนะครับใช้หนี้นะครับให้หมดหรือไม่ก็ให้เหลือน้อยที่สุดนะครับแล้วก็เก็บเงินไว้ก้อนหนึ่งนะครับ เก็บไว้ทำอะไรครับก็คงจะต้อง เก็บเอาไว้นะครับใช้จ่ายนะครับในยามจำเป็นเพราะว่าหลังจากวันที่30 กันยายนเนี่ยนะครับท่านที่ รับบำเหน็จท่านก็จะได้เงินก้อนออกมานะครับส่วนจะเป็นกี่ล้านก็ขึ้นอยู่กับอะไรครับเงินเดือนขึ้นอยู่กับอายุราชการที่ท่านได้รับนะครับนับจนถึงวันที่ 30 กันยายน นะครับก็ว่ากันไปนะครับแต่ หลายท่านนะครับก็อาจจะเลือกนะครับรับบำนาญนะครับท่านก็ว่ากันไปนะครับหลังจาก 30 กันยานะครับท่านเคยมีรายได้นะครับเป็นกอบเป็นกำนะครับหลายคนได้เงินเดือนได้เงินประจำตำแหน่งได้เงินวิทยาฐานะหลังจาก 30 กันยาครับเงินประจำตำแหน่งเงินวิทยาฐานะจะหายไปในพริบตา และนอกจากเงินประจำตำแหน่งเงินวิทยาฐานะหายไปแล้วนะครับ วันที่ 30นะครับยังรับเงินเดือนอยู่แต่พออะไรครับ ในเดือนตุลาคมนะครับท่านจะต้องเปลี่ยนนะครับท่านที่รับบำนาญท่านก็จะมารับบำนาญเงินของท่านนะครับรายได้ของท่านก็จะหายไปนะครับอย่างไงก็หลักหมื่นขึ้นแล้วครับหลักหมื่นขึ้นก็อยากจะฝากนะครับว่าหลายคนก็ได้เงินก้อนมาครับ วันนี้ลุงผอ.นะครับก็เป็นอดีตข้าราชการนะครับลุงก็เคยเกษียณมาก่อนเหมือนกันนะครับเมื่อ3ปีที่แล้วนะครับ เมื่อปี 63นะครับลุงเกษียณอายุราชการนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการมาประมาณ3ปีก็มีความสุขดีอยู่ครับ ก็อยากจะ มาเชิญชวนนะครับเพื่อนข้าราชการที่จะเกษียณนะครับน้องๆที่จะเกษียณอายุราชการนั้นนะครับได้เงินก้อนอยากจะให้พวกเราได้ระมัดระวังนะครับเพราะว่าตลอดชีวิตการรับราชการของเรานั้นนะครับเราอาจจะไม่คุ้นเคยไม่ถนัดกับการลงทุนนะครับในเรื่องต่างๆนะครับไม่ถนัดเรื่องของการเล่นหุ้นหรือว่าไปทำอะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็การลงทุนทุกชนิดนะครับก็มีความเสี่ยงแต่ว่าวันนี้ครับลุงผอ.
อยากจะมาเชิญชวนนะครับน้องๆเพื่อนข้าราชการที่จะเกษียณนะครับมาลงทุนผ่านเนื้อไม้นะครับมาลงทุนผ่านเนื้อไม้เพราะถือว่าเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงแต่เสี่ยงน้อยสุดแล้วล่ะครับ นะครับป่าไม้ที่อยู่ด้านหลังลุงเนี่ยนะครับวันนี้ลุงมาทำคลิปนะครับ ที่แปลงสวนป่าลุงป้าผอแปลงที่1นะครับสวนป่าแปลงนี้นะครับลุง บริหารจัดการนะครับมาปลูกไว้เมื่อปี 60 นะครับก่อนที่ลุงจะเกษียณนะครับประมาณ3ปีแล้วหลังจากลุงเกษียณอายุราชการมานะครับก็ประมาณ3ปีก็เนี่ยครับต้นไม้ที่อยู่รอบลุงเนี่ยครับตอนนี้มีอยู่ประมาณอะไรครับ400 กว่าต้นนะครับก็จะเป็นไม้พยูงไม้มะค่าไม้ประดู่ไม้มะฮอกกานีไม้พยอมไม้แดงแล้วก็ไม้อนุรักษ์นะครับก็มีอยู่ประมาณเนี่ยนะครับ400 กว่าต้นนะครับบนเนื้อที่โซนนี้ก็ประมาณ2ไร่ นะครับอยากจะบอกกับเพื่อนๆนะครับว่าลุงผอ.เลือกนะครับที่จะลงทุนผ่านเนื้อไม้แล้วก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับน้องๆข้าราชการที่จะเกษียณนะครับมาลงทุนผ่านเนื้อไม้เพราะว่าอยากจะคิดให้เพื่อนๆดูนะครับว่าป่าที่อยู่ด้านหลังของลุงผอ.เนี่ยครับลุงปลูกในปีนั้นนะครับซื้อต้นกล้านะครับ จ้างเขาปลูกเลยนะครับเพราะว่าลุงเองนะครับเราก็อย่างที่บอกครับเรารับราชการนะครับ มือก็คงอะไรครับไม่แข็งแรงร่างกายไม่แข็งแรงขนาดนั้นก็ใช้วิธีจ้างเขานะครับ ปีนั้นนะครับปี 60 ลุงผอนะครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยครับ ค่าพันไม้ค่าจ้างปลูกนะครับตกต้นละ27 บาท นะครับ27 บาทก็ปลูกไปประมาณเท่าไหร่ครับ600 กว่าต้นนะครับ600 กว่าต้นแล้วเนี่ยนะครับลุงผอปลูกไว้นะครับก็ถือว่านะครับรอดมาถึงวันนี้ครับ6 ปีต้นไม้ทุกต้นวันนี้ไม่ห่วงแล้วนะครับก็ปล่อยเขาครับเราจะหลับจะตื่นต้นไม้ก็เติบโตของเขาไปนะครับก็เพิ่มมูลค่าไปอยาก คิดให้เพื่อนๆน้องๆนะครับที่จะเกษียณนะครับว่า จากวันนั้นนะครับปี 60 เราลงทุนไปต้นละ27 บาทครับ27 บาท มีเงิน100 บาทนะครับก็ตีซะว่าปลูกต้นไม้ได้ประมาณ4ต้นประมาณ 3-4 ต้น นะครับก็100 บาทได้ต้นไม้ 3-4 ต้นมาถึงวันนี้ครับต้นไม้ที่อยู่ล้อมรอบลุงผอนะครับเพื่อนๆลองคิดดูครับว่าวันนี้ครับต้นไม้จากต้นละ27 บาทวันนั้นตีซะว่าต้นละ30 บาท นะครับ30 บาทเอาตีซะว่า3ต้นร้อยครับ3ต้นร้อยวันนี้เพื่อนๆคิดว่าต้นไม้ที่อยู่รอบลุงผอตรงนี้ครับ ถ้าลุงผอจะขายหรือถ้าเรามาคิดนะครับเนื้อไม้นะครับว่า จากเงินนะครับต้นละ27 บาทวันนั้นนะครับมูลค่าของต้นไม้วันนี้นะครับ ท่านคิดว่ามันเกินกี่เปอร์เซ็นต์ครับจาก27วันนี้ครับตีซะว่าต้นละ270ครับ10 เท่า นะครับ10 เท่า ถ้าถามลุงผอถ้ามีคนจะมาเหมานะครับ ต้นไม้ในแปลงสวนป่าของลุงนะครับ ตรงนี้ครับ4นะครับประมาณ200 2ไร่นะครับ400กว่าต้นด้วย ต้นละ270ลุงผอไม่ขายบอกได้เลยนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยครับบอกเลยเลยว่าถ้ามาซื้อเฉลี่ยทั้งสวนเนี่ยนะครับต้นละ500ลุงผอก็คงไม่ขายนั่นหมายความว่าเราลงทุนเพียงต้นละเท่าไหร่ครับ27 บาทใช้เวลา6 ปีครับเนี่ยครับ ค่าเงินนะครับที่เราลงทุนผ่านเนื้อไม้จาก27 บาทวันนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับน้องๆลองคิดดูนะครับว่าเนี่ยครับต้นไม้ที่อยู่รอบๆลุงแบบนี้ครับ เพื่อนๆน้องๆลองคิดดูนะครับว่าจะมีมูลค่าเท่าไหร่ครับ มีมูลค่าเท่าไหร่นะครับก็ที่มาทำคลิปตรงนี้ครับอาจจะไม่ได้ลงลึกนะครับถึงรายละเอียดว่าจะได้อะไรครับกำไรขาดทุนเท่าไหร่แต่ลุงผอมองว่าการลงทุนผ่านเนื้อไม้แบบนี้ครับเป็นการลงทุนที่อะไรครับ ลงทุนต่ำลงทุนน้อยครับ แล้วก็มีความเสี่ยงต่ำเช่นกันครับเราลงทุนการปลูกต้นไม้นะครับก็ตีเลยครับมาถึงวันนี้ก็ตีซะต้นละ30 บาทมีเงิน100นะครับสามารถปลูกต้นไม้ได้3ต้น นะครับใช้เวลาประมาณ2 ปีนะครับ 2-3 ปีให้เขารอดนะครับหลังจากนั้นต้นไม้จะดูแลตัวเองนะครับเขาจะดูแลตัวเขาเองได้นะครับเราหลับเราตื่นเขาก็ยังเติบโตต้นไม้นะครับก็จะมีมูลค่านะครับเปลี่ยนค่าเงินบาทนะครับ ที่เราลงทุนไปนะครับ ไปอยู่ในเนื้อไม้นะครับไปอยู่ตามอะไรครับเนี่ยต้นไม้ของนะครับในเนื้อไม้ของเขานะครับเพราะฉะนั้นลุงผอ.ก็อยากจะเชิญชวนนะครับเพื่อนข้าราชการที่หลังจากเกษียณอายุราชการก็ลองนะครับ จัดสรรปันส่วนแบ่งเงินสักก้อนหนึ่งนะครับมาลงทุนผ่านเนื้อไม้แบบลุงผอ.นอกจากนะครับเรารอนะครับรอต้นไม้เติบโตรอแปรรูปซึ่งคงไม่ทันนะครับเราคงอยู่ถึงแปรรูปตัดไม้ชุดนี้ขายคงไม่ได้เพราะว่าไม้ป่าเนี่ยครับ เราถือว่าไม้ป่านั้นนะครับต้องถือว่าเป็นการปลูก ป่าเป็นการลงทุนแบบอะไรครับทิ้งไว้เป็นมรดกให้กับลูกหลานซึ่งลุงผอ.ก็คิดว่าป่าแปลงนี้ครับผืนนี้นะครับระหว่างไม้โตนะครับที่ลุงผอ.ปลูกให้เป็นมรดกให้กับลูกหลานนะครับระหว่างไม้โตลุงผอ.ก็ได้มาเก็บเกี่ยวอากาศบริสุทธิ์นะครับได้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นที่อะไรครับให้ลุงผอ.ได้ทำงานอดิเรกนะครับกับงานแปลงสวนป่านะครับงานเกษตรสีเขียวนะครับเพราะว่าลุงผอ.นั้นนะครับเป็นหลังจากเกษียณอายุราชการมาก็เป็นเกษตรสายเขียวครับเป็นคนที่ชอบปลูกไม้ปลูกป่านะครับ เป็นคนที่ไม่ชอบเกษตรอะไรครับเลี้ยงสัตว์นะครับสรุปว่าเลี้ยงสัตว์นี่ลุงผอ.ไม่ไปทางนั้นเลยลุงผอ.มาเป็นอะไรครับ คนหัวใจสีเขียวนะครับวันนี้ครับมือของลุงผอ.นั้นพร้อมจะจับจอบจับเสียมนะครับมาพรวนดินปลูกต้นไม้ใบไม้แบบนี้ครับก็เป็นอะไรครับ แนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่วันนี้ลุงผอ.ได้มีโอกาสพูดคุยกับน้องๆนะครับหรือว่าเพื่อนข้าราชการที่อาจจะได้มีโอกาสชมคลิปนี้นะครับก็สามารถนะครับไม่ต้องรอเกษียณก็ได้นะครับปลูกต้นไม้ครับมีเวลาเท่าไหร่ก็รีบจัดการนะครับต้นไม้ ถามหลายคนอาจจะถามว่าจะปลูกต้นอะไรก็ขึ้นอยู่นะครับ ถนัดชอบต้นไม้อะไร ต้นไม้นะครับจะไม่โตในถุงนะครับ อย่าคิดว่าซื้อต้นไม้ไว้นะครับ แล้วก็อยู่ในถุงแล้วก็นึกว่าจะปลูกเมื่อนั่นเมื่อนี่ หลายคนคิดมากจะปลูกต้นอะไรนะครับ ต้นอะไรก็ได้ครับ ขอให้ปลูกทันทีนะครับ ต้นไม้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม้ป่านะครับ แล้วคิดไวปลูกไวก็ให้ผลอะไรครับ ผลการเจริญเติบโตนะครับไวเท่านั้นนะครับ ก็เป็นคลิปดีๆนะครับ ที่ลุงผอจัดทำนะครับ ก็ฝากนะครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ทางเพจสวนป่าลุงป้าผอหรือว่าช่อง YouTube สวนป่าลุงป้าผอวันนี้นะครับ จัดทำคลิปนี้นะครับ ต้องการจะส่งสัญญาณไปถึงน้องๆข้าราชการนะครับ ที่จะเกษียณใน 10 วันที่จะ 10 วันข้างหน้านะครับ 30 กันยาน้องๆ ก็จะเกษียณอายุราชการหนึ่งทางเลือกครับกับการลงทุนผ่านเนื้อไม้ ลงทุนผ่านอะไรครับ ลงทุนมาทำเกษตรนะครับ ลงทุนปลูกไม้เศรษฐกิจนะครับ ปลูกวันนี้นะครับ ระหว่างทางก็ยังเป็นอะไรครับที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นศูนย์เรียนรู้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชน เป็นปอดให้กับชุมชนนะครับ เอาไว้พบกับเรื่องใหม่ตอนใหม่ของลุงนะครับ ก็วันนี้กล่าวลาด้วยคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ